กรุงเทพมหานคร หน่วยแพทย์ อาสาสมัครภาคประชาชน และเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นี่คือตำรวจรักษาความปลอดภัยนะครับวันเขาดาวน์นะครับ
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
สบายดี สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็ยืนอยู่ที่ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อยู่ที่ ชั้นสามนะครับ อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่นะครับที่อ่า อ่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับสำหรับอ่างานเขาดาวน์นะครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันเขาดาวน์นะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยครับ ที่ยืนต่อแถวนะครับ ยาวเลยนะครับ ยาวมาถึงตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เยอะมากนะครับ ดู เวทีอ่า เวทีใหญ่มากนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ยาวไปถึงตรงโน้นเลยครับ โน้นนะครับ คือเราจะ มารอดูนะครับว่าเขาจะ เปิดงานกี่โมงนะครับ เปิดให้เข้าไปนะครับ แต่ว่าคน เยอะมากครับ ทั้งอ่า ฝั่งอ่าสกายวอล์กสีลม คนยืนรอตรงถนนเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ความพร้อมนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี วิกซีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อ่าสกายวอล์กนะครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะ เดินไปถ่ายอ่า ฝั่งสกายวอล์กสีลมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ อ่าสกายวอล์กสีลมนะครับ
ด้านหลังเวทีนะคะ แล้วก็ขึ้นมารับการ
ตอนนี้บ่าวทองลงมาข้างล่างนะครับ บริเวณหน้าห้างนะครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณในส่วนของคณะผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะคะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะรวมไปถึงผู้อำนวยการเขตปทุมวันนายอิทธิพลอินทสารนะคะดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนานะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะคณะผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะคะก็จะได้มาร่วมกันแสดงพลังแสดงศักยภาพนะคะเราเป็นข้าราชการตำรวจนะคะในซึ่งมีภารกิจดูแลพื้นที่ในเขตกองบัญชาการตำรวจนครบาล
จากสำนักเทศกิจ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร หน่วยแพทย์ อาสาสมัครภาคประชาชน และเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นี่คือตำรวจรักษาความปลอดภัยนะครับวันเขาดาวนะครับ
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และกองบัญชาการตำรวจสันติบาล เพื่อร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ และกล่าว
บรรยากาศหน้าห้างนะครับตอน สี่โมงยี่สิบนะครับ ไปเรียกว่าท่องจะขึ้นไปข้างบนนะครับสกายวอล์กนะครับ กลับมาอีกแล้วยังว่าท่านเปิดให้เขานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงครึ่งนะครับดูคนมากันแน่นเลยนะครับ ข้างในก็มีการต่อแถวนะครับ นู่น ต่อแถวยาวนะครับ คนมารอดูคอนเสิร์ตนะครับ ดูสกายวอล์กก็เต็มนะครับ บนสกายวอล์กคนเต็มเลยนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเยอะมากนะครับ กระจายเต็มพื้นที่เลยนะครับ หลายร้อยนายนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ บรรยากาศตอนสี่โมงนะครับ เยอะจริงๆนะครับ บนสกายวอล์กก็เต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นศาลพระพรหมนะครับ
ใช่โคจะมีอะไร ปีที่แล้วเราก็ไปในห้างเรามา
บรรยากาศตอนอ่า สี่โมงกว่าๆนะครับ คนเยอะมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองกา ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
โดย